สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำน้ำพริกปลาทูปลาร้าใส่มะม่วงแก้วกันค่ะ ฤดูกาลของมะม่วงหาง่ายค่ะ ตอนนี้มะนาวแพง เราจะมาเอารสเปรี้ยวจากมะม่วงค่ะ อันนี้เป็นวัตถุดิบทั้งหมดที่ใช้ทำในวันนี้นะคะ ที่จะทำวันนี้ก็คือใช้เป็นพริกแดงสดที่แม่บ้านทีได้ทำในคลิปครั้งก่อนนะคะ เก็บไว้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม ตอนนี้ก็ยังสดแดงดีอยู่ค่ะ อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบที่จะเขียนให้ใต้คลิปอีกทีนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาปอกเปลือกมะม่วงออกค่ะ เสร็จแล้วก็ค่อยนำไปล้างไปสับซอยเอาชิ้นเล็กๆ เตรียมเอาไว้ก่อนค่ะ มะม่วงแก้วหนึ่งผลก็ฝานได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปก็ย่างปลาทูให้สุกหอมค่ะ วันนี้ใช้วิธีการย่างบนเตาถ่านค่ะ เหตุผลที่หนึ่งก็คือต้องการทำเป็นสูตรคลีนสำหรับเพื่อนๆที่ทานเมนูคลีนใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ จะไม่ใช้น้ำมันพืชสำหรับใช้ในการทอดปลาทู อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเพื่อลดต้นทุนค่ะ ตอนนี้น้ำมันพืชแพงมาก เสร็จแล้วก็แกะเอาเนื้อปลาทูเอาไว้แบบนี้นะคะ ตั้งกระทะคั่วพริกหอมแดงกระเทียม ที่ใช้วิธีการคั่วบนกระทะเพราะว่ากระเทียมทั้งหอมทั้งกระเทียมเป็นกระเทียมไทยหอมแดงไทยนะคะ มันมีขนาดเล็ก อันนี้ได้แล้วนะคะ คั่วให้สุกดีแบบนี้จะมีกลิ่นหอม นำมาโขลกให้ค่อนข้างละเอียดเลยค่ะ เอาแบบให้ออกไปทางละเอียดเลย แล้วก็เติมเกลือแกงลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ หลังจากพริกกระเทียมคั่วที่เราโขลกเอาไว้ละเอียดดีแล้ว แล้วก็นำมะม่วงแก้วที่เราสับเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ใส่ลงไปโขลกต่อให้ละเอียดเช่นเดียวกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็นำเนื้อปลาทูย่างใส่ลงไปโขลกรวมกันค่ะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยผงชูรสหรือผงนัวลงไปหนึ่งช้อนชาสำหรับเพื่อนๆที่ทานนะคะ ที่บ้านก็ทานแต่ว่าใส่ในปริมาณไม่มากค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ หลายๆท่านก็บอกใส่เยอะก็จะแซ่บมาก แซ่บใส่มากก็แซ่บมาก อันนี้อยู่ที่ความชอบค่ะ วันนี้เราจะปรุงรสแบบน้ำนะคะ เป็นน้ำพริกแบบน้ำ เพราะฉะนั้นก็ใส่น้ำร้อนต้มจนเดือดจัด เทใส่ลงไป เพื่อที่จะช่วยทำให้น้ำปลา น้ำปลาร้าที่ใส่ลงไปจะได้ไม่ขาวค่ะ อันนี้สัดส่วนที่ใส่ที่ปรุงกับปลาทูตัวเล็กสองตัวนะคะ ถ้าเพื่อนใช้ตัวใหญ่ก็เพิ่มปริมาณเอา ตักชิมรสชาติถ้าได้แล้วก็ไม่ต้องปรุงอะไร แต่ถ้าจะให้รสชาติกลมกล่อมคือต้องเติมน้ำตาลทรายขาวลงไปด้วยหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายขาวจะช่วยทำให้รสกลมกล่อมพอดี ไม่ทำให้รสเปรี้ยวของมะม่วงแก้วเปรี้ยวแหลมเกินไปค่ะ มันจะกลมกล่อมพอดี อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็นำไปเสิร์ฟได้ค่ะ เมนูอร่อยคู่ครัวค่ะ สำหรับมาช่องนี้น้ำพริกเป็นหลักอยู่แล้ว ขอบคุณทุกการติดตามชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ